ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กับแมปที่มีชื่อว่า หกโมงเย็นหรือก็คือ หก พี เอ็ม นั่นเอง ความมหัศจรรย์ของแบบนี้ก็คือเป็นแมปคนไทยและที่สำคัญมากๆ เป็นแมปที่ใช้เสียงไทยพูดนะครับ อืม ใช้เสียงไทยตัวอักษรไทยในการดำเนินเรื่อง อ่ะ แค่นี้ยังน่าสนใจแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เรามาดูกันนะว่าคลิปนี้ผมนั้นจะทำการกรี๊ดไปกี่ครั้ง ก็เตือนหน่อยแล้วกันนะว่าลดเสียงนะครับ เออ ลดเสียง ลดเสียงหน่อยนะ
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ไฮ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
กูน่ากลัวกว่าผีอีก
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
โอเคนะ เนื้อเรื่องโดยย่อเหมือนเรานั้นช่วยงานกีฬาสีนะครับ เหมือนพรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วตัวละครเรานั้นช่วยงานนะ โอเค แล้วให้ไปเอาแท็บเล็ตบนห้องเรียน ย้ำด้วยนะว่าต้องเป็นชั้นสาม โอ้ my god โอเค อันนี้ชั้นสองนะฮะ ชั้นสองเป็นของมห้านะครับ ชั้นสามก็เป็นของมหก แค่ตัวละครเราอยู่มหกเลยอ่ะ อ่า อยู่นู่นนะ อ่า ได้มาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อะไร โอ้ เพลงสมัยปูจีบย่า
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
โอ้โห ครูโยคะโชว์ไปหนึ่งที
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
กฎการเอาตัวรอดจากผีครูสมรศรี โอเคนะ มันเขียนว่าห้องที่มีท้าวเวสสุวรรณติดอยู่นะครับ จะปลอดภัย ให้นำเศษผสมตะปูไปเผานะ เศษผม ว้าว ผมนี่เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน เสียงกระซิบอะโอเค เราต้องไปหาเศษปูนะฮะ เศษผม อันนี้คือหกทับสอง มีไหม ไม่มีว่ะ เสียงอะไรอะ ครูอยู่ไหนก่อน เขาไม่ได้ อยู่ อ๋อ นี่ไง อ่า ได้มาแล้วนะ เศษผมนะ รู้สึกว่าห้องนี้ทำเวรไม่สะอาดเลยอ่ะ ต้องโดนครูทำโทษนะครับพรุ่งนี้ อุ้ย ครู เจเดอร์ เจเดอร์สู ไปอ่ะ นี่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เหมือนเมื่อกี้ผมเจอครู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระแวง อุ้ยมันน่ากลัว มันระแวงอะทุกคน มันแบบ มันคือความระแวงอะ เฮ้ย โอ้โห ครูต่อยซะด้วย โอ้เราหาชั้นสองด้วยนะ ในเมื่อชั้นสามครูอยู่ โอเค ดีห้องพักครู ห้องพักครู อ่า อยู่นี่ อ่า easy bro โอเค อ่ะฮะ หยิบมา ชึบ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย จำได้ว่ามีหกทับสี่อยู่ โอเค หกทับสี่นะ นี่ไง เสียงแบบกระซิบแบบ ครูอยู่ไหน ครู ไปแล้วไปแล้ว เชี่ยไปก็บ้าแล้วครู ครู ครูอย่าแคมผมขอร้อง โอเค อุ้ยเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยผมอยากรู้ว่ามันยี่ห้ออะไร อ่าไม่ออกอ่ะมองไม่เห็นอ่ะยี่ห้อเป็นพาราโซนิกปะ ไม่รู้อ่ะ พาราโซนิกนี่มันถ่านไม่ใช่เหรอวะ นี่ไม่เกมผีแล้วเรามาดูยี่ห้อพัดลมทำไมวะ ครับ นี่ห้องพระมวลภาษาไทยล็อกนะฮะ แล้วไอ้ครูตอนต้นเรื่องก็หายไปไหนกลับกลับบ้านเร็วซะเหลือเกิน ทำไมถึงแบบไม่รอเด็กกลับก่อนแล้วค่อยกลับ ห้องนี้ไม่มีนะฮะ ครูไม่อยู่นะ ห้องนี้ปะห้องสี่ทับหนึ่งนะ ห้องเด็กเก่งอีกแล้วนะครับ เด็กเก่งห้องสี่ทับหนึ่งมีอะไรไหม อ๋อนี่ไง เอซี่บอล ไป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  ฮึบโอ้ย
ทำอะไรอยู่คะ
ครูโดนธรณีสูบ
มันไปแล้วใช่ไหม
เออไปแล้วแหละ ตอนนี้วัตถุประสงค์เรามันบอกว่าเดินไปที่ป้อมยาม ได้ได้ได้ โอเคอันนี้อะไรอ่ะเขียนว่าอะไรอ่ะอ่าสีเขียวมรกต ยัดเคเขียวมรกตอันเนี้ย สีเหลือง เหลืองอะไรเหลืองอัมพันธ์ อ่าฮะอันนี้อะไรอ่ะ พัดโยบู ลานาสคูลนะครับมหนึ่งและมสี่จำนวนสามร้อยคนอุ้ยโรงเรียนใหญ่นะ ระหว่างวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามธันวานะฮะสองห้าหกเจ็ด โอเครับสมัครนักเรียนอ๋อเนี่ยอันนี้ป้อมยามเราไปหาพี่ยามกันดีกว่า สวัสดีครับ
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
โอ้ยาม
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
อือหือ ยามแม่งรู้ดีว่ะ
ก็ได้
โชคดีล่ะ
อืมอวยพรซะด้วย คือ เป็นผมผมปีนไปนะเฮ้ยปีนไปดิ มึง มีแขนมีขาไว้ประดับหรือไงวะ ตึกพยอมทองนะ มันบอกว่าให้เราไปที่ห้องพักครูนะครับอันนี้อ่ากดอีอ่ะ ว้าวนะเรา ลิฟต์ลิฟต์ใช้ไม่ได้นะเป็นผมผมก็ไม่ใช้หรอกนะลิฟต์อืมอ๋อนี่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  ผมฝากกุญแจห้องนาฏศิลป์ไว้ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนากับครูสิรินธร
เฮ้ย
อ๋อจะต้องไปตึกวิทย์อีกเหรอจะบ้าตายเนี่ยผมพาให้เสียคนหล่อ โอเคแล้วเราก็ต้องไปตึกวิทย์นะ แล้วตึกวิทย์อยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอพี่โหอยู่ไกลซะด้วยโอเคมาถึงตึกวิทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งให้เราขึ้นไป โอเคฮะทีโพส เฮ้ย
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่ ไม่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 จริง
เสียงอะไรมันนะกุ๊บกับกุ๊บกับวะ โอ้รำคาญเสียงไอ้นี่ชิบหายเลยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบอ๋อ เอ้า นี่คือเสียงตัวผมมันเนี่ย ชิบหายแล้วคนบ้ารำคาญเสียงเองวะมันบอกว่าให้เราไปที่ Dance Panic Room Key ก็คือไอ้ขาวที่เรืองแสงตรงนู่นนะก็คือให้หากุญแจห้องนาฏศิลป์นะฮะโอเค ห้องน้ำหญิงล็อกนะห้องน้ำชายล็อก โอเค เราไป ชั้นสามกันดีกว่านะกุญแจมีชั้นอะไรอ่ะ อยู่นู่นนะกุญแจ พี่พี่พี่ โหเดี๋ยวผมทำบุญไปให้ก็ได้พี่ ผมยังไม่เห็นดีใจเลยที่เจอพี่อ่ะผมยังไม่เห็นวิ่งเข้าหาพี่เลยทำไมพี่ต้องมาวิ่งเข้าหาผมด้วย พี่ ขอโทษครับขอโทษครับที่ล้อเลียนไปผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่เผลอตัวเพราะด้วยอารมณ์ตัวเองจริงๆที่กูเกิดที่ฉันตั้งใจวันนั้นเออไปแล้ว พี่เบส เล่นเล่นบาสจนหัวใจวาย โอ้ เนี่ยเวลาเราเล่นกีฬาเราก็พักก็ได้นะเราไม่ต้องเล่นแบบเล่นเยอะขนาดนั้นเลย อยู่ชั้น ชั้นสามมีไหมชั้นสามไม่อยู่แสดงว่าไม่อยู่ชั้นสี่ พี่เบส ใช่ไหมพี่พี่บอกผมทีว่าพี่ไม่ได้อยู่ชั้นสี่ อืมเอ้ยเออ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  พี่เบสผมขอโทษพี่อื้อหือตบหน้าต่อยไหมต่อยผมไหมพี่มา อืม แต่ตกใจจริงนะเนี่ย โอเคเจอละ โอเคจากนั้นให้เรากลับไปที่อาคารพยอมทอง
กว่าจะได้มา แทบแย่แล้วเรา
โอเคนะ กลับไปปลดล็อกห้องเวทีปลดล็อกห้องเวทีโอเค ห้องเวทีก็คือห้องนาฏศิลป์นั่นแหละ โอ้โหแล้วอยู่ชิดซะด้วย โอเครีบไขไป อุ้ย โอ้โห อะไรอะพี่ พี่ไม่ทำอะไร พี่คือพี่ไม่ทำอะไรผมใช่ไหมพี่พี่พี่คุยกับผมก่อนพี่ พี่พี่ไม่ทำอะไรผมใช่ปะ ไม่เอานะพี่พี่ อื้อ เอ้ยเขาไม่ทำอะไรเราเลยเหรอสุดยอดเลยพี่นี่ห้องอะไรอะห้องนัด ห้องนาฏศิลป์ใช่ป่ะพี่โหพี่น่ารักมากเลยพี่ สุดยอดพี่แต่พี่ไม่ต้องมาหาผมนะพี่ อื้อน่ากลัว โอ้นั่นแหละเห็นมาคือห้องนาฏศิลป์เนี่ยมันน่ารักอ่ะเห็นไหมคนนาฏศิลป์น่ารักทุกคนเนี่ยเพราะอย่างนี้ไงผมถึงชอบเด็กนาฏศิลป์ หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อะไรอีก โอ้โห โรงเรียนนี้ผีเยอะจังวะ
นั่งก่อนสิ
ผม มาเอา กุญแจ ครับ
ได้สิ แต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
ข้อสอบเด็กดื้อ
ไดได้ครับ
ง่ายนิดเดียว ลองทำดูสิ ทำได้จะมีรางวัลด้วยนะ
มาเราดูข้อสอบกันนะครับว่าข้อสอบเด็กดื้อคืออะไร ในหมวดคณิตเป็นเลขแน่เลย อุ้ย พี่ พี่ไม่ต้องมาเชียร์ แปดบวกเก้าเท่าไหร่วะ ชิบชิบหายแล้วผมยี่สิบเจ็ด เอาเอาชิบหายแล้วห้าห้าห้าอะไรวะสามสิบสามสิบหารสองสิบสามสิบห้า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 สามสิบอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งผมตั้งสติก่อนยี่สิบ เออ
ทำได้ดีมาก นี่ รางวัล
ไหนครับรางวัลของผมคืออะไรครับกุญแจใช่ไหมครับ อืม โห อย่างน้อยพี่เขาก็ยังให้อ่ะโอเคก็ก็ยังดี นะครับที่ยังให้ยังรักษาสัญญาถือว่าเป็นผีที่ดี เอ้ยผมอยากเจอพี่นาฏศิลป์อีกอ่ะเขายังอยู่ปะ เออคือเราอยากไปยุ่งกับเขาเลย ป้าเรากลับบ้านกันเถอะ
พี่ยามผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ พี่ยามเฮ้ย เออ ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
พี่ พี่ถ้าง่วงคือถ้าง่วงพี่ก็ไปพักนะพี่เดี๋ยวงั้นงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะพี่ ผมรู้พี่ง่วงเออไปไปไปเลยนะพี่
รอดแล้วใช่ไหมวะ เวรแล้วไฟดับอีก
โอ้ ทางต้องเยอะต้องแยะไปเดินตรงท่อระบายน้ำ โอเคนะ ทางต้องเยอะต้องแยะแม่งไปเดินแม่งไปเดินท่อระบายน้ำอืมอันนี้มันบอกว่าให้เราหมุนวาล์วท่อนะฮะ โอเค อ๋อเนี่ย อ่าได้หนึ่งอันแล้ว เออผมบอกเลยว่าตรงนี้ ไม่คณามือผมหรอกนะครับเพราะว่าถิ่นเนี้ยผม มันเป็นถิ่นเกิดผมนะผมคุ้นเคยกับที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลย นะเพราะฉะนั้นผมรู้เว้ยทางหนีทีได้ อ่าอีกเจออีกหนึ่งอัน เฮ้ย คือพี่จะมาพี่ก็ไม่บอกผมอ่ะพี่พี่ส่งสัญญาณอะไรก็ได้ผมเต็มใจ พี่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  เกลียดเสียง jump scare มากเลยอ่ะอี อี มีปะอ๋อมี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  ใจเย็นนะพี่ พี่อย่าเพิ่งมาหลอกผมตอนนี้นะพี่ ผมกลัวนะพี่ผมต่อยนะพี่ พี่ พี่ ใจเย็นพี่เราเราเผ่าเดียวกันพี่เราอยู่ในน้ำเหมือนกัน พี่ก็เป็นผีพายผมก็เป็นกบอ่ะพี่ต่างฝ่ายมันก็ต้องการน้ำซึ่งกันและกันอ่ะพี่แล้วพี่มาทำผมอย่างนี้มันถูกไหม ฮะ ที่ที่ผมยังไม่ต่อยพี่เพราะว่าผมรักพี่นะเนี่ย เจอแล้ว อู้ เหมือนตอนนี้เกมผมบั๊กนะเหมือนมันบั๊กเสียงน้ำนะเราไม่ได้ยินนะเราตายบ่อยเกิน มีปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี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  สวย อันสุดท้ายอยู่ไหน ผมว่าอยู่ตรงนี้แน่เลยอยู่ปะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว easy พี่ก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่า โอเคนะตอนนี้เหมือนเราเปิดน้ำ เรียบร้อยครับประตูปิด แล้วก็เราทำอะไรเราเปิด เปิดน้ำ เปิดน้ำทำไม เปิดน้ำทำไมก่อน คือให้ประตูมาทำงานเหรอ รับบันได รับบันได อันนี้ใช่ปะขวาแล้วก็นู่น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 เร็ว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  ไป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  ไปไง อ๋อ
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
อืมไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
ครับแม่
มาลูกมากินข้าว
ผมไปนอนแล้วนะครับ
ไม่เห็นได้ยินเสียงของช้อนเข้าปากเลย
ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
เออหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ซูมบ้านนะ อุ้ยบ้านเป็นห้องห้องแถว อืม
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ใช่พี่ตัวเดิมปะ เออ จบนะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะใครที่อยากเล่นแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ โอเค เจอกัน โคตรสนิทจัดอะคนดูอะ